สวัสดีครับมื้อนี้พาเบิ่งสนามกีฬาที่เพิ่นทำไว้มาเทปูนแล้วครับ ว่ามันสิเป็นเพิ่นเฮ็ดอิหยังครับ เบิ่งเลยครับที่เพิ่นเฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้วไปเบิ่งครับว่าเพิ่นเฮ็ดแล้วไปครับผม ไปเบิ่งเลยครับ นี่ครับสนามกีฬาที่เพิ่นเฮ็ดไว้แล้วครับ เทเรียบร้อยแล้วครับนี่ เทเรียบร้อยแล้ว บัดนี้ก็สิอ่าสร้างเป็นสนาม เริ่มมาวาดครับ มาวาดแล้วเป็นสนาม น่าจะเป็นสนามวอลเลย์ครับตรงนี้ครับ สนามวอลเลย์บอลเนาะนี่วาดเส้นวาดหยังแล้วตีเส้นตีหยัง ตรงนี้ก็จะเป็นสนามวอลเลย์บอลครับ ตีเส้นให้เป็นสนามวอลเลย์บอลตีเส้นให้เป็นสนามวอลเลย์บอลครับนี่ครับนี่สนามวอลเลย์บอลครับไปนี่นะครับก็จะมีไฟเสาไฟสปอตไลท์แล้วครับมาใส่ครับรถเรียบร้อยแล้วตีเส้นเป็นสนามวอลเลย์ครับ ตรงนี้เนาะตรงนี้เป็นสนามวอลเลย์ก็เป็นลานกีฬาสำหรับชุมชนครับ ชุมชนลานกีฬาชุมชน งบจากบาทผมก็บ่ทันเพิ่นทันติดป้ายครับติดป้ายก็สิได้ฮู้ครับ ตรงนี้น่าจะเป็นสนามตะกร้อครับนี่นี่ครับสนามตะกร้อนะครับเนาะกำลังวาดตีเส้นได้ได้ครึ่งนึงแล้วครับนี่นี่ท่านได้เลี้ยวหมดอยู่ก็กำลังเฮ็ดได้บ่ทันเต็มครับเพิ่งได้ครึ่งเดียวครับเพิ่งได้ครึ่งเดียวมันเป็นสนามตะกร้อครับนี่ตีเส้นได้ครึ่งหนึ่งวันก็เฮ็ดเฮ็ดแล้วครับเฮ็ดบ่ทันแล้วตีเส้นอยู่น่าจะเป็นสองสนามครับตัวนี้แล้วเป็นสนามตะกร้อสนามตะกร้อตัวนี้ก็เป็นสนามวอลเลย์น่าจะสร้างได้สามประมาณสองสนามสองสนามหรือสามสนามนี่นะครับสองสนามหรือสามสนามครับนี่เป็นสนามตะกร้ออันแรกเป็นสนามวอลเลย์ครับอันที่สองเป็นสนามตะกร้อจะมีอีกสนามบ่ครับนี่นี่นี่พื้นที่ว่างอีกพื้นที่ตรงนึงครับตรงนี้นี่สิวาดเป็นอันสิเฮ็ดตีเส้นเป็นสนามหยังอีกบ่นี่ตรงนี้ครับนี่นะครับเป็นครับไปบนครับนะครับสนามวอลเลย์ครับรอเสาไฟ สนามวอลเลย์ มาเป็นสนามตะกร้อ นี่ครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้อีกพื้นที่หนึ่งน่าจะเป็นอีกสนามหนึ่งครับผมเอาคลิปนี้ก็ฝาก เบิ่งสักนี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ